สำหรับการใช้งานระบบ DevTrainer นะครับ เมื่ออยู่ในเว็บไซต์แล้วเราก็จะไปที่เมนู DevTrainer ตรงนี้นะครับ แล้วพอเข้าไปข้างในนี้เราก็จะเห็นข้อมูลเป็นแบบฝึกหัดนะครับ วิธีการทำแบบฝึกหัดก็คือเราก็จะกดไปที่ตัวปุ่มเริ่มทำโจทย์นะครับ นี้นะครับเราก็จะเข้าไปสู่ตัวหน้าจอทำโจทย์นะ ซึ่งโจทย์ในแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีคำอธิบายอยู่ใน task description ตรงนี้นะครับ ใน task description บางอันบางข้อก็จะมี tutorial วิดีโออยู่ ซึ่งนักศึกษาก็สามารถกด run ตรงนี้เพื่อที่จะดูคำอธิบายได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น source code ซึ่งเราต้องเขียนโปรแกรมนะครับ จะใช้ในการเขียนโค้ดเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ส่วน tool ตัวนี้จะเป็นตัว compile แล้วก็ run นะครับ เริ่มต้นเลยข้อนี้เราทดลองเขียนโปรแกรมดูนะครับ จากตรงนี้นะครับสามารถเขียนโค้ดต่างๆ ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ เช่นเราเพิ่มตัวแปรนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ลอง compile โปรแกรม การ compile โปรแกรมก็ เซฟก่อนนะครับ มีปุ่มเซฟอยู่ข้างบนนะครับ มีการเซฟนะครับ อันนี้คือบันทึกข้อมูลเก็บไว้นะครับ เราจะมีอีกปุ่มหนึ่งคือปุ่ม reset อันนี้เอาไว้สำหรับ reset ค่าของ โจทย์นี้นะครับ คือเริ่มต้นโจทย์ใหม่เลยนะครับ ในกรณีที่ต้องการที่จะ เหมือนกับโปรแกรมมันมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเราก็กด reset ได้นะครับ เราลองกดดูให้ดูนะครับ พอกด reset โจทย์จะกลับไปสภาพเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว source code จะกลับไปสภาพเดิม ถ้าเรากด Open ก็คือจะเป็นการเอาตัว source code ที่เราเคยเซฟไว้กลับมานะครับ นี่นะครับ ดังนั้นการเซฟก็คือ จะเป็นการบันทึก Open คือเอารูปเอาตัว source code เดิมกลับคืนมานะครับ การ compile โปรแกรมจะเป็นการที่จะ ตรวจสอบว่าโปรแกรมเราถูกต้องไหมคือ compile โปรแกรมก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราเขียนโปรแกรมเราจะต้อง compile ก่อนถึงจะรันได้นะครับ กดรันโปรแกรมเพื่อให้โปรแกรมทำงานนะครับ นี่นะครับ เมื่อรันโปรแกรม ตัวนี้ก็จะเริ่มทำงานนะครับ เราก็ต้อง input ข้อมูลตามโจทย์ หรือตามโปรแกรมที่เขียนไว้ จากตัวอย่างนี้มีการ input ข้อมูล cin cin a b c แบบนี้นะครับ ก็ต้องมีการรับข้อมูล 3 ตัวก็ต้องกรอกข้อมูลลงไปนะครับ 3 อันนะครับ แล้วก็ enter ก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ซึ่งผลลัพธ์อาจจะผิดหรือถูกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าที่การตรวจว่าถูกหรือผิดเนี่ยเราจะดูที่ ตัวโจทย์นะครับ อย่างเช่นข้อนี้ โจทย์เขาบอกว่าให้รับตัวเลข 3 ตัวนะครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ เราจะมาดูที่ input output requirement ตรงนี้นะครับ เพื่อดูว่าโจทย์ที่เราเขียนตรงนี้นะครับเรา source code ที่เราเขียนมันถูกต้องไหม วิธีการตรวจก็คือดูที่ input และ output ตรงนี้นะครับ ลอง กดที่ input ถ้าเกิดว่าเรากรอกข้อมูลตามนี้นะครับ แล้วดูผลลัพธ์ตรงนี้ว่าตรงกันไหมนะครับลองรันโปรแกรมใหม่นะครับ รันโปรแกรม เราก็ลอง input ตามนี้นะครับ 54 518 443 เห็นว่าโจทย์ตัวนี้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงนะครับไม่ตรงกัน มันจะมีเครื่องหมายขาดเครื่องหมายบวกตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าโจทย์ถ้าเกิด output ตรงนี้ไม่ตรงนะครับเวลาเราไปตรวจนะครับ กดตรวจตรงนี้นะครับ การตรวจคำตอบนะครับ พอกดตรวจคำตอบปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นตกใจบอกว่า โจทย์ข้อนี้เราทำเกือบถูกนะครับ เพราะว่าเราขาดเครื่องหมายบวกไป1อันนะครับ ขั้นตรงนี้ขาดเครื่องหมายบวกไป1อันทำให้โปรแกรมก็จะตรวจสอบว่าตัวนี้ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าก็จะได้คะแนนเหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่เต็มนะครับคะแนนไม่เต็มจะได้คะแนน80นะ88นะครับ การตรวจเนี่ยจะตรวจทุก test case นะครับ แล้วก็ถ้า test case ไหนไม่ตรงนะก็จะถูกหักคะแนนไปตามปริมาณที่ผิดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดเยอะก็จะถูกหักเยอะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดทำให้ถูกต้องเราก็มาแก้โค้ดให้มันได้ output ตรงนะครับ ให้ได้ output ตรงกับที่กำหนดในโจทย์นะครับเช่นอันนี้ลืมเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ ก็ใส่เครื่องหมายบวกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ compile โปรแกรมใหม่นะครับ compile โปรแกรมใหม่ เสร็จแล้วก็ลอง test ใหม่นะครับก็คือตรวจคำตอบใหม่ เมื่อตรงแล้วตรงนี้นะครับไปครบแล้ว100คะแนนนะครับ ก็สามารถที่จะกด submit score ได้นะครับ เพื่อจะส่งคะแนนไปนะเก็บไว้นะครับก็กด submit score แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำเสร็จในแบบฝึกหัดนี้นะครับ เมื่อเรากลับไปที่หน้าตัวนี้นะครับ เราปิดอันนี้ได้เลยนะครับมาทำเสร็จก็ปิดได้เลย แล้วกลับมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดที่ตัวนี้เมนู Designer อีกรอบหนึ่งเพื่อจะ refresh หน้าจอนะครับท่านจะเห็นว่าตอนนี้คะแนนตัวนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ครับในระหว่างการทำถ้าเกิดว่าติดข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้นะครับแค่นี้ก็สวัสดีครับ